จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกระซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
คู่ที่ เจ็ด ของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสวนกุหลาบวิทยาลัยพบกับนวมินทราชูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
และคู่ต่อไปจะเป็นที่หนึ่งของสาย H ฝันร้ายปักทองสวนกุหลาบวิทยาลัย และเขาต้องมาเจอกับเสือร้ายสัมมากร โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมน้อมเกล้า
อ่าครับ อ่าเริ่มที่ทีมงานเรานะครับ อ่าระหว่างวอร์มครับหนึ่งนาทีครับ ต่อเวลาพิเศษไปแล้วสองคู่ครับ สนุกสูสีจริงๆอ่าทีมงานทีมงานคุณภาพออนไลน์เอ๊ครับ
ไอ้น้องเสื้อชมพูนี่ หลายช็อตหลายช็อต
หลายช็อตนะครับว่าอยู่ใกล้ครับแถวนี้ครับอยู่แถวนี้ อ่านะครับถูกไม้บอกมือครับ อ่าเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับแน่นอนครับทางด้านของ สวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ย ใส่ชุดสีดำครับลายข้างๆเป็นสวนกุหลาบครับอ่ามาอีกแล้วจ้าโบกไม้โบกมือหน่อยจ้า อันนี้นั่งนั่งอยู่ยันชิงหรือเปล่าเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะฮะ เอาครับน้องมินจะได้เปิดก่อนครับโดยน้อง
อ่ะ
ทางด้าน <laughs> งงเลยตอนนี้ อ่าครับ เป็นทางด้านของสวนกุหลาบได้บอลน้องพีคน้องพีคข้ามมา ลงไปครับ โอ้ครับ
อ้าว
อ่าบอลมาอีกครับแม่รัวๆนะครับอาสาบ จังหวะเตรียมอุดมน้อมเกล้านี่ยัง ตั้งตัวไม่ติดครับอ่าแล้วก็เอาคืนบ้างครับลูกหนึ่งครับโอ้โห
เกมเขาค่อนข้างเร็วนะคะ
ค่อนข้างเร็วครับนี่ฮะและได้ฟาวล์ลงด้วยครับ น้องอันป้าครับ นี่ครับดูข้ามไปครับโอ้โหสามคนเลยฮะ อ่าครับจะชูจุดโทษครับ ลูกนี้ไม่ลงครับ ออกมาที่เตรียมน้อม ชูลูกนี้ก็ยังไม่ลงครับสวนกุหลาบ rebound ได้ ออกมาทางด้านของ บาส แล้วก็เป็นทางด้านพีคขึ้นลูกนี้ไม่ลงครับ rebound ได้ ข้ามอีกทีครับแม่บอลมันหลุดมือ แล้วยังไงครับ เหลือ shot clock อีกสี่วินาที ชูลูกนี้ก็ยังไม่ลงครับโอ้โห จะหลุดไม่หลุดครับ ข้ามลูกนี้อันป้าแม่เรียบร้อยครับ สองลูกไปแล้วนะครับที่แหวกเข้าไป อ่าครับ ชูดไม่ลงครับ อ่าครับน้ำพีคจะได้บอล ให้มาที่อันป้า
ลง เกือบลงอ่ะ
เกือบลงครับขออภัยครับเป็นน้ำฟ้านะครับ อ่าครับดูครับขึ้นลูกนี้โอ้โหโดนตีแขนครับ ดู
ไม่ลง
ไม่ลงนะ rebound ได้ โดยทางด้านน้องอีคิวอีคิวข้าม
อีคิว ได้ไหมสองคะแนนเฮ้ยคะแนนหนึ่ง
ครับ โอ้ออกไปครับ ก็ยังนำอยู่ครับทางด้านของสวนกุหลาบครับ สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่ง
นะ น้องเซล น้องเซลโยกมาฝั่งซ้ายคิวชูดไม่ลง
ไม่ลงอ่ะ
rebound มาครับ แล้วก็ให้มาจังหวะนี้
ลอง
อยู่ใต้แป้นแล้วทำยังไงครับแม่จะออกครับมันก็ติดนะครับ อ่าครับโยกมา ด้านของ น้องนก อ่ะแก๊ปมาครับเนี่ยฮะอัลฟา
ไม่ลงอ่ะอุ้ยก็ยังไม่ลงอ่ะ
ไม่ลงอีก สามสองครั้งไม่ลงครับแล้วก็โอ้โห rebound ตรงนี้โดนบล็อกครับ แล้วก็ยังไม่ท้อให้ไปโอ้โหแล้วบล็อกอีกลูกจังหวะเลยครับโอ้โห
น่าจะกลัวแขนอันป้าค่ะหลุดไปเลย
ครับ ข้างในนี่ยากจริงครับ มาครับ โอเคครับจังหวะนี้ ได้
เซลนะ
นะฮะ
ได้ไหมลูกนี้ ยังไม่ได้อ่ะอันป้าแย่งได้ ไม่ออกทางกันเลยลูกนี้
มาที่
หยอดลงง่ายๆเลยค่ะ
สวนกุหลาบนี่นิ่มๆเลยครับ เอาโอ้โหโดนโฉบไปอีกแล้วครับน้องพีค น้องพีคนี่ขยันจริงๆครับแล้วหมุนออกมานัดยังไม่ลงครับอันป้าเรียบร้อยครับ
โอ้โห
เอาออกมาอีกแล้วครับแล้วเมนยังไงดีครับโดนนำไปเยอะแล้วนะครับต้องทำคะแนนตามครับ แล้วชุดระยะกลางไม่ลง ออกมาด้านนอกก็ไม่รีบแล้วครับสวนกุหลาบนำเยอะครับอ้าวอันป้าข้ามเองสูงกว่าครับขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห สบายมาก
อ่ายังไงครับเราเป็น มีสองสองมั่งหรือไม่ครับเตะแบ็กมา ดูลูกนี้ยังไม่ลงครับ
ไม่ลงอ่ะ
โอ้โหนะครับแล้วก็ชูระยะกลางนี่ลำบากเลยครับชูไม่ลงนี่ rebound ไม่ได้ด้วยครับสวนกุหลาบ
น้องพีคอ่ะพีคลุยเองได้ฟาว
เป็นการฟาวล์ก่อนนะครับ โอ้ดูครับ โอ้ โดนกระแทกก่อนเลยครับ อ่า เอาครับ สวนกุหลาบจะได้เปิดครั้ง
มูฟเนี่ย
ว่านะ
ลูกสูตรเลยนะแต่ไม่ลงค่ะ
นะ อ่า สมัยนี้ก็เรียกอะไรอะไร pick and roll นะครับเออ
เพียงโลเพียงโล
เอาขึ้นชูดแม่ไม่ลงครับ
จังหวะเมื่อกี้แบบเหมือนตอนเราเล่นบาสเลยนะ
ครับ
แบบมันเพิ่มพลังอ่ะกระแทกทีนึงก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไป
เพิ่มพลังครับ ครับปั๊มปั๊มเล็กปั๊ม
ปั๊มปั๊มปั๊มค่ะ
ชูดนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ
อ่า
แล้วก็ดีของสวนกุหลาบก็คือจุดโทษไม่ค่อยพลาดนะครับ
ค่ะ
แล้ว
แต่เกมไหลๆนะคะตอนนี้เสียดายไม่ลง อยู่ที่น้องพีค่ะข้ามหรือเปล่า หลุดมือค่ะ
อ่าครับมาด้านสองคะแนนโอ้โหมันเฉียงไปครับ
น้องบาสส่ง
เตรียมพร้อมยังไงครับโอ้โหแล้วทำคะแนนรัวๆครับสวนกุหลาบ
นำไปเก้าต่อหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ และให้มาโอ้โห ติดมือหนึ่งเลยครับพี่โอ้โหเกือบให้ครับ
เนี่ย
เหวี่ยงมาลูกนี้อ้าวทำดีครับแต่ว่าโอ้โหติดกับดักก็ได้หมดเลยครับพี่ท่านครับ
อ่าน อ่านเกมออก
ครับ
น้องพีควางไม่ลงค่ะซ้ำสองได้ค่ะ
เอาครับสิบคะแนนไปแล้วครับสิบต่อหนึ่งข้ามลูกนี้เอาได้คะแนนหนึ่งแล้วครับสองต่อสิบครับ ตามมา
นี่เวลาไหลๆเลยนะคะไม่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 มีหยุดเกม
ใช่ครับข้ามลูกนี้พลิก เรียบร้อยครับ คือข้ามไปไม่ได้แต้มก็จะได้ฟาวล์เลยครับสวนกุหลาบครับ
ค่ะ ยิงเลยค่ะน้องพีค ไม่ลงค่ะ
ออกไปครับ ผู้ตัดสินบอกบอลชมพูนะครับ เตรียมน้อมนะครับ เอาให้ลูกนี้ ไม่ดีครับแต่ว่ายังแก้ได้และชูดมาก็ยังไม่ลงครับ ออกมาข้างนอกให้บาสบาสข้ามให้อันป้าอันป้าบอกยิงสองเองก็ได้นะไม่ลงครับ นอกจากข้ามแล้วยังจะยิงสองได้ครับ แต่มันยังไม่ลงแค่นั้นครับ บอลอยู่ที่วิกเตอร์ เตอร์ข้ามแล้วก็ชูดแต่ไม่ดีครับ jump shot ลูกนี้ยังไม่ลงครับ ยังไงดีครับสวนกุหลาบต้องไม่รีบครับข้ามไปชูด
ยังไม่ลงอีกค่ะ
<laughs> ตอนนี้คะแนนสกอร์เริ่มหยุดหยุดไปครับหลังจากไหลมาพักหนึ่งอ้าว reverse <laughs> ครับ
โอ้โหลูกนี้เกือบดีค่ะ
พยายามจะหลบข้างหน้าไปข้ามไปหมุนข้างหลังครับ แต่ว่ามันไม่ลงครับ ดูครับ
อ่า
นะ หลบข้างหน้า
ทางนวมินทร์
แล้วก็แม่แล้วมันลงจะสวยงามมากเลยครับโอ้โห
ใช่ค่ะ ทาง นวมินทร์นะคะ
อ่าครับเวลานอกครับ
โดยนวมินทร์
อ่าเสื้อม่วงทีมอะไรครับเนี่ย แมวมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณแอดตูนนะครับที่กดเอฟเฟกต์ได้เฮฮามากครับ น้องตูนนะครับ เอาครับ น้องมิน น้องมินเตรียมน้อมก็จะได้เปิดมาครับ ครับ
อ่ายิงเลยค่ะ
ดูสองคะแนนเดียวครับโอ้โห
ไม่ผิด
ครับ ถ้าตรงน่าจะลงนะฮะดูน้ำหนักแล้วใกล้เคียง อ่าครับ บอลมาที่เนียบ เนียบส่งมาอันป้าอันป้าข้ามแล้วก็แยบออกมาเนียบ ปินโมฟแม่บอลออกไปครับ แล้วก็เป็นฝั่งส่งครับ เป็นเตรียมน้อมได้ครับ เซล เซลลวนตัวตัวไหวไหมไม่ไหวออกมาให้ด้านข้าง แล้วยังไงครับแป๊บกลับมา
เขาบล็อกกันหมดแล้วค่ะ
เวลา ใช่ครับ
โดนสปีด
เปลี่ยนมือแล้วครับตอนนี้ ไล่อันป้าไปครับน้องพีค น้องพีคให้โอ้โห
พิกแอนโลของแท้นี่
ครับเล่นดีมากครับน้องพีค อ่า ยิงลูกนี้
เอาซ้ำชุด
ไม่ลง
ไม่ลงค่ะแต่ซ้ำสองได้
อ่าเรียบร้อยครับมาแล้วครับคะแนนที่สามของเตรียมน้อมครับ ให้มา แล้วยัดเข้ามาลงนี่ครับโอ้โห สวนกุหลาบนี่ เกมนี่ไหลลื่นจริงครับสบาย
ค่ะอุ้ยระวังค่ะ
ครับ ได้อยู่แล้วช็อตคล็อกจะหมดครับยังไงครับมันจะยิงไม่มีโอกาสยิงครับโอ้โห มันอยู่โซนหน้าครับ ยิงยากครับเราเปลี่ยนตัวครับน้องบาสลงมา เวลาขันเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆครับเอาครับ สกรีนให้เพื่อนเล่น
ก็จะใจเข้าไปเอง ได้เลยค่ะน้องพี
ลงครับโอ้โห
อันนี้ความสามารถเฉพาะตัวก็ค่อนข้างดีนะ
ดีครับ อ่าได้ยิงครับ
นี่ค่ะ เน่งๆไม่ลงค่ะ
เอาครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อาจจะตื่นเต้นเล็กๆครับ มาครับ
เริ่มเกม
เตรียมพร้อมครับ ให้มาลูกนี้ step back ไม่ไม่ลงและไม่ลงอีก
ไม่ลงค่ะ
ชุด อ่าลงไปครับ
ลงไป เหลืออีกสามสิบเจ็ดวินาทีนะคะ
มาครับไม่รีบครับแต่ว่าพีคบอกมีโอกาสก็จะเล่นนะไม่รีบมีโอกาสก็เล่นได้ครับโอ้โห น่าจะเป็น top score นัดนี้นะครับน้องพีค
ได้ไหมคะลูกนี้ไม่ได้ค่ะ
อันป้าออกไหมพีคพีคแยบออกมาด้านซ้ายแล้วลองชู้สองคะแนนดูนะครับ
ไม่ได้
บอลมันโด่งไปนิดนึงครับ
เหลืออีกสิบหกวินาทีสุดท้ายนะคะ
ครับ เอาครับ มาครับ เซล เซลขึ้นเองเรียบร้อยครับ แล้วเหลือเวลาการแข่งขันที่สิบวินาทีครับ
น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับสวนกุหลาบ
ครับ ลองยิงดูอ้าวลงเฉยครับอันป้าเนี่ยครับเราจะโชว์ว่าข้ามก็ได้ยิงก็ดีครับอันป้าครับแล้วแล้วสวนกุหลาบก็ชนะไปครับสิบเจ็ดต่อห้าครับโอ้โห
ได้ไหมโอ้โห เฉยเลย
ไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
มาครับ ดูครับ
เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันค่ะ
ครับ อ่าก่อนก่อนไฮไลท์มีแวะมากองเชียร์นิดหนึ่งนี่ฮะอันป้าครับวันนี้ต้องบอกว่าผลงานของอันป้ากับพีคนี่โดดเด่นนะครับแล้วก็คนอื่นๆก็สอดแทรกมาได้ดีครับ ทางด้านนวมินทร์ก็ตัวเกมป้องกันเอาไม่อยู่แล้วครับ ดูครับโอ้โห แล้ว เกมนี่ มีรูปแบบหลากหลายครับสวนกุหลาบ เนี่ยครับ โชว์ลูกนี้ เรียบร้อย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ